ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเริ่มบ้านใหม่ในปี 2023 วันนี้แก้วเป็นบ้าน 8 แล้วนะครับ หลังจากที่ได้ทำคลิปขึ้นบ้าน 8 อัปเกรดอะไรก่อนดีนะครับ แก้วก็ได้ทำการอัปเกรดตามที่แก้วได้บอกไปนะครับ ตอนนี้ด้านซ้ายตันกันหมดแล้วนะครับ เหลือเพียงแค่ทางฝั่งของคิงนะครับที่ยังไม่ตัน เหลือเพียง1เลเวลนะครับ ตอนนี้เป็นเลเวล9 แก้วก็จะเป็นคิงเลเวล10 แล้วนั่นเองแม่ดีใจนะครับ ต่อไปแก้วก็จะอัปเกรด กับดักก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะไปอาวุธ รวมถึงทรัพยากรครับที่แก้วจะอัปเกรดกัน วันนี้แก้วมากับสูตรนี้เลยนะครับ แก้วจะทยอยลงสูตรบ้าน 8 ให้เล่นให้ชมกันครับ ใครที่อยู่บ้าน 8 ครับก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายการนี้ได้นะครับ แก้วก็จะมีสูตรหลากหลายสูตรนะครับที่แก้วไปประสบพบเจอที่เคยเล่นมานะครับ ก็จะหยิบเอามาใช้เอามาเล่นกันครับ วันนี้เราถึงคิวของมังกรครับ เราจะเอาไป 10 ตัวครับ 200 ช่องพอดีเลย ซึ่งเราจะทำการบูต กองทัพด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ทหารและน้ำยาครับไปเร็วสูงขึ้น พอดีว่าแก้วยังไม่ได้อัปเกรดมังกรเนาะแก้วก็เลยต้องใช้น้ำยาพลังนั่นเอง ซึ่งน้ำยาพลังครับเหมาะที่จะใช้ในบอลครับ ถ้าเอาไปปล้นเนี่ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาบ้านกันครับ แล้วก็โจมตีเป้าหมายของแก้วนะครับ หาบ้านอย่างละ 200,000 เนาะ 200,000 ครับ เจอเมื่อไหร่ตีเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านอะไรก็ตาม บอกเลยนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นเอง โดยเจอบ้านนี้นะครับเป็น 400,000 ครับเป็นบ้าน 8 แล้วก็มีป้อมพูนครับ เราจะต้องดูป้อมพูนะเพราะเราใช้มังกรครับอยู่ด้านบน ซึ่งเครื่องกวาดอากาศครับปล่อยไปด้านบนเลยนะครับแม่เราเข้าด้านบนย่านครับ ฉะนั้นถ้าเราเห็นว่าเครื่องกวาดอากาศครับมันชี้ไปด้านบน เราจะไม่เข้าจากด้านบนลงมาครับ ถ้าเป็นแก้วเล่นนะ แก้วจะเข้าจากด้านล่างขึ้นไป โดยแก้วจะใช้สายฟ้าครับลงไปที่ด้านซ้ายเลยนะครับ แก้วเลือกที่จะปล่อยลงไป มันต้องใช้กี่ขวดครับถึงจะพังลงไป 4 โอเค 4 ขวดครับ และอีก1ขวด แก้วปล่อยไปด้านขวาละกัน จากนั้นครับแก้วก็จะเข้านะครับ โดยแก้วไปคิงไปด้านซ้าย ปล่อยมังกรไปหน้ากระดานเลยนะครับ อย่างนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับ โดยแก้วจะยังไม่ใช้น้ำยาบ้านครับ เพราะว่าแก้วจะเก็บน้ำยาบ้านไว้ใช้ที่ป้อมพูนั่นเอง ก็จะเข้าไปนะครับ ตรงนี้มันมีอาวุธไม่หนักนะ ไม่ว่าจะเป็นธนูพ่อมดครับ ก็คือแก้วถ้วยไม่สูงครับ บ้านที่เจอเลยเป็นบ้านไม่ใช่บ้านตันเนาะทำให้เราสามารถที่จะโจมตีได้ง่ายเลย จากนั้นครับพอเราเข้าไปมังกรมีเพียบเลยนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปได้อย่างดีเลยนะครับ แก้วใช้น้ำยาบ้านลงไป1ขวดครับที่คิง มังกรจะเข้าไปนะครับ และแผดเผาคิงตายลงไปนะครับ ไม่เกียมเลยนะครับ และจากนั้นครับดูเหมือนว่ามังกรจะขึ้นไปด้านบนครับ และสามารถที่จะโจมตีป้อมพูด้านขวาได้ครับ นี่ก็เป็นสูตรที่ ง่ายจริงนะ เดี๋ยวตาต่อไปแก้วจะแอบใช้ฐานแคนครับ มาดูกันว่าแก้วจะใช้ฐานแคนเป็นตัวอะไร เพื่อคุณผู้ชมท่านใดครับที่มีแคนอยู่แคนยังเก่งอยู่ครับ และเขาส่งฐานให้ครับก็สามารถที่จะขอฐานแคนไปปล้นได้ครับ จะเป็นอะไรที่ดีเยี่ยมเลย โดยแก้วได้มา2ดาว 83% แล้วนะครับและสิ่งก่อสร้างก็เหลืออยู่นะครับยกเว้นอาวุธนะครับพังลงไปหมดแล้วแม่สบายใจจังครับบ้านนี้ก็เป็นบ้านที่ค่อนข้างรวยเลยนะครับแก้วจะไม่ผิดเนี่ยมีทองคำ600,000ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแก้วความจำดีเลือดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันซึ่งในขวานครับเดี๋ยวเป็นค่ายกองทัพ2อันครับก็จะพังลงไปทั้ง2อันครับและแก้วก็ได้3ดาวซึ่งแก้วได้ทองคำมา400,000ครับแก้วจำผิดครับไม่ใช่ทองคำที่400,000 600,000ครับมันเป็นน้ำม่วงครับ600,000แล้วก็น้ำดำครับได้มาอีก 2,100 หยดนะครับโอ้อิ่มจัง โอเค ระหว่างที่เรารอทหารครับ2นาทีเดี๋ยวเราไปรับเพื่อนก่อนครับโดยแก้วจะรับเพื่อนครับมาดูกันว่ามีใครขอแก้วมาเป็นเพื่อนบ้านครับคนแรกครับตาเป๊กเด็กวัดครับจากแคน Lion King TS ครับเรากดรับเลยครับเด็กวัดฮะ ต่อมานะครับคุณลุกแมนครับหรือลักแมนครับจากแคน BO Neo นะครับโอเค แล้วก็แคนอับดุลราเฮียมนะครับจากแคนเล็กแอนลีฟนะครับก็จะเป็นขอแล้วจากไปนะครับต่อไปนะครับเป็นคุณลิปเปอร์นะครับจากแคนเพื่อนเพื่อนม.1 ครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ขึ้นม.2 กันแล้วหรือยังครับ แล้วก็ต่อไปนะครับคุณโมจิจากแคนอโลนแคนครับเรารับเพื่อนเลยและคนต่อไปนะครับก็คุณเดอะซิตี้นะครับจากแคนอีซี่นะครับแก้วไม่แน่ใจว่าเคยมีแคนอีซี่ขอมาหรือเปล่านะครับต่อไปนะครับเป็นคุณปุ๊กนะฮะจากแคนพรุ่งนี้ค่อยนอนครับแม่ไม่ได้นะถ้าแก้วไม่นอนเนี่ยแก้วเบอร์แน่ๆเลยนะครับแก้วต้องนอนคืนนี้นะ ต่อไปนะครับเป็นคุณจอนครับจากแคนแบ็คแฮนด์ครับมือดำเนาะมือมืดนะโอเคต่อไปนะครับเป็นคุณ THITG นะครับจากแคนไซกอนโปรนะครับเรากดรับเลยแล้วก็คุณฮักมอนครับกอดมากกว่านี้นะครับใช่ไหมฮักแปลว่ากอดหรือเปล่านะครับแก้วก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษจากแคนอเวนเจอร์นะครับเดี๋ยวเรารับไปโอเคทางของแก้วก็น่าจะเกือบเสร็จแล้วนะครับฉะนั้นแก้วขอฐานแคนก่อนเลยนะครับแก้วแอบซุ่มนะครับแก้วบอกแล้วใช่ไหมว่าไอดีนี้แก้วจะไม่เติมนะครับแต่แก้วก็แอบเอาไปทำตีเมืองหลวงมานะครับโดยแก้วได้ เหรียญปสดมนะครับมีถึง 4,000 เหรียญเลยนะครับเดี๋ยวแก้วจะใช้ เราสามารถที่จะขอน้ำยาได้ด้วยนะครับซึ่งแก้วขอเป็นมังกร1ตัวบอลลูน1ตัวนะครับแล้วก็ใช้น้ำยาครับแก้วอยากจะใช้เป็นน้ำยาแช่ละกัน โอเคเราซื้อมานะครับแค่นี้ถูกๆครับเรารวยอยู่แล้วนะครับโอเค แล้วก็เราดูทหารก่อนนะทหารที่ใช้นะครับจะเป็นมังกร10ตัวนะครับเป็นเลเวล3เนาะสายฟ้า5ขวดบ้าน1ขวดนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใช้ ฐานแคนครับเป็นบอลลูน1ตัวมังกร1ตัวแช่1ขวดครับเดี๋ยวเราไปโจมตีกันไปดูกันว่าแก้วจะเก็บ3ดาวได้หรือไม่นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับถ้าเจอบ้าน200,000ไม่ว่าจะเป็นทองคำหรือน้ำม่วงครับทั้ง2อย่างแล้วกัน200,000ทั้ง2อย่างครับเราตีเลยนะเราจะไม่กดข้ามครับไม่ว่าจะเป็นบ้านโหดบ้านกากบ้านอ่อนนะครับไม่สนใจนะเราจะตีเลยก็กดหาไปนะครับโดยเราจะกดไปต่อไปนะครับก็ยังไม่เจออันนี้น้ำม่วง200,000นะครับแต่ว่าทองคำมันแค่ 5,000 หรือเปล่าแก้วก็เลยไม่ตีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับอันนี้ 400,000ครับน้ำม่วงรู้สึกว่าเขาจะมีทองคำกันน้อยเนาะน่าจะอัปเกรดอาวุธกันเยอะเลย ต่อไปนะครับโอ้โห แก้วปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าแก้วไม่มีทางเลื่อนครับแก้วข้ามไม่ได้คือบ้านหลังนี้เนี่ยเป็นบ้าน9เกือบตันแล้วนะครับเพราะว่า King Queen ครับเป็นเลเวล30นะครับเป็นเลเวลสูงสุดแล้วนะครับฉะนั้นแก้วอาจจะเน้นปล้นนะครับแก้วอาจจะไม่ได้เน้นเอา2ดาว3ดาวนะครับเพราะบ้านเขาเนี่ยการมังกรอย่างดีเลยนะครับเอ็กโบตั้งเป็นภาคอากาศ2ป้อมเลยนะครับเครื่องกวาดอากาศเป่าเข้าหากันแล้วก็ที่ป้อมพูนครับอยู่ด้านในเลยฉะนั้นเราจะเอาทรัพยากรนะครับด้านนอกอย่างนี้นะครับเข้าไป โอเค แล้วก็ด้านบนครับเราจะเอาไป ฟึบฟึบโอเค เราใช้คิงลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็มังกรเดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะเก็บตรงไหนได้มาดูกันว่าแก้วจะปล้นไปได้หมดเท่าไหร่นะครับโดยเราจะบ้านสูงกว่าครับเราจะปล้นได้มากขึ้น ก็มีสายฟ้านะครับไม่ได้ใช้ นะครับก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้ยังไงบ้าง ซึ่งแก้วคิดว่าแก้วจะทำการโจมตี ป้อมพ่อมดตรงนี้เลยนะครับโอเค ก็ซัดไปนะครับแล้วก็เราจะโจมตีโซนด้านบนได้ เราได้ทองคำครับมาน่าจะประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ อีกส่วนที่เหลือนะครับอยู่ด้านบนเดี๋ยวแก้วปล่อยมังกรลงไปนะครับแก้วใช้น้ำยาป้าลงไปนะครับเพื่อที่จะให้มังกรครับโจมตีได้แรงขึ้นแล้วเดี๋ยวแก้วจะใช้ทางฝั่งของ จะแช่ครับแช่ไปที่ป้อมธนูเลย โอเค เราจะได้ ไม่มากไปกว่านี้แล้วนะครับพอมังกรครับก็โอ้มีตรงนี้นะครับเกือบมองไม่เห็นนะแม่แก้วนี่ตาถั่วจริงนะก็จะไปด้านขวานะครับแล้วก็ไต่ลงไป ซึ่งเราจบไปที่1ดาว 57% ครับแต่ทรัพยากรที่ได้นะครับเราได้ทองคำมา 800,000 ครับแล้วก็ได้น้ำม่วงมา 900,000 ครับนี่ไม่ใช่บ้านร้างครับแต่ก็เป็นบ้านที่รวยมากๆเลยครับโอ้ดีใจนะดีใจเดี๋ยวเรากลับไปบ้านกัน ก็ทำให้แก้วมีทรัพยากรเยอะเลยครับฉะนั้นแก้วจะอัปเกรดทางฝั่งของปูคิงได้ไหมคิงมันใช้อีก500นะครับแม่ เราลองดูในที่ ปราสาทแคนครับว่ามีกรมคลังไหมไม่มีเลยครับฉะนั้นเดี๋ยวแก้วจะไปปล้นและจะเอาทรัพยากรครับมาอัปเกรดกันระหว่างนี้นะครับแก้วก็ขออัปเกรดทางฝั่งของ นี่เลยนะครับก็จะเป็น ระเบิดยักษ์นะครับอัปเกรดไปโอเค วันนี้ก็เล่นให้ชมแล้วนะครับกับการใช้มังกรนะครับเป็นการโจมตี2แนวทางครับคือถ้าเจอบ้านเท่ากันเนี่ยก็สามารถที่จะยัดเข้าฝั่งที่ไม่มีเครื่องกวาดอากาศเป่ามานะครับแล้วก็เก็บ3ดาวได้ง่ายๆเลยส่วนถ้าเจอบ้านที่ เป็นบ้าน ถึงบ้านเก้าที่ก็เจอนะครับนานๆจะเจอทีนะครับก็สามารถที่จะใช้มังกรเนี่ยกระจายกันไปนะครับเพื่อที่จะต่อทรัพยากรเนาะเพราะเราไม่ได้หวังถ้วยอยู่แล้วนะครับเราหวังที่จะเอาทรัพยากรมาอัปเกรดสิ่งของนั่นเองวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ หากคุณผู้ชมชื่นชอบผลงานของแก้วสามารถสนับสนุนแก้วได้ง่ายๆเพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกมขอบคุณมากๆครับที่สนับสนุนแก้วมาตลอดขอบคุณจากใจจริง
The best of the best, we will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, Clash tonight, Clash tonight.